ตอนนี้เรานั่งอยู่ในเครื่องบินของสายการบินซาอุเดีย เป็นเครื่อง boeing เจ็ด แปด เจ็ด สิบ นะคะ
الكشف عن الدخان الموجودة في دورات مياه الطائرة،
วันนี้เราเดินทางจาก jeddah ประเทศ saudiarabia ไปที่
كما يحظر التدخين في دورات المياه أو مقصورة الركاب، ويشمل ذلك السجائر الإلكترونية.
สนามบิน suvarnabhumi กรุงเทพที่ประเทศไทยนะคะ เรานั่งในชั้น Business Class
شكرا لانتباهكم.
ซึ่ง
السعودية تتمنى لكم رحلة ممتعة.
ดีค่ะ ดีเบาะใหญ่เบาะกว้างนะคะ แล้วก็เอนนอนได้ เบาะเนี่ยเขาจะแยกเป็นสองฝั่ง ก็ คือมีทางเดินสองทาง
Welcome aboard Saudia flight.
เบาะด้านซ้ายเนี่ยจะหนึ่งเบาะ
For your safety and comfort, the regulations of the General Authority of Civil Aviation
แล้วก็ ตรงกลางสองเบาะแล้วก็ด้านขวา อีกหนึ่งเบาะนะคะ ตอนนี้เครื่อง
requires passengers to comply with lighted signs,
ก็กำลัง เคลื่อนออกค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทั่วๆไป
posted placards,
กันค่ะ
and instructions.
ไปที่ประตูทางขึ้นเครื่องหรือไปที่ gate นะคะ ไปค่ะ เราเดินออกไปนะคะจากเลาส์ของสายการบินซาอุเดียค่ะ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องบินต่อไป กลับบ้านเรา ตอนนี้เดินออกไปแล้วนะคะ bye bye ซาอุเดียเลาส์นะคะ เลาส์หรูหราเหลือเกิน ตอนนี้เราจะไปที่ gate หรือไปทางขึ้นเครื่องนะคะ วันนี้เราขึ้นเครื่องที่ gate เอ สิบสอง ค่ะ ไปด้านนี้นะคะ เดินไป gate ไปด้านนี้ค่ะ เอ สิบ ถึง เอ สิบสาม แต่พวกเราจะไป เอ สิบสอง ค่ะ ดูความสวยงามอลังการของสนามบิน jeddah ประเทศ saudiarabia นะคะ ดูค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ถึงละ gate เอ สิบสอง นะคะ อยู่ตรงนี้ หรือถัดไปอีกหรือเปล่า อันนี้ สิบสอง บี เดี๋ยวไปดูค่ะว่าใช่เที่ยวบินของเราไหม นี่ค่ะ gate หรือทางขึ้นเครื่องที่พวกเราจะขึ้นเครื่องกลับบ้านวันนี้นะคะ ไปกรุงเทพค่ะ เอ สิบสอง บี นะคะ เอ่อเวลา สามนาฬิกาสิบห้านาที boarding นะคะ ตรงนี้ก็เป็น gate เอ สิบสอง เอ นะคะ เอ่อ ตอนนี้เห็นผู้โดยสารทั้งหลายไปที่ gate เอ่อ เอ สิบสอง เอ นะคะ แต่ตรงเนี้ย เอ สิบสอง บี ก็ขึ้นว่า Bangkok เหมือนกัน ก็คงเป็นด้านโน้นละมั้งดูนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่า Sky Priority เราก็เลยต้องตามไปดูฝั่งโน้นด้วยนะคะ ตอนนี้เรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปที่เครื่องบินกันนะคะ ผู้โดยสารก็ทยอยมาไปขึ้นเครื่องกันนะคะ พวกเราเหมือนกันเดินลงไปค่ะ ดูนะคะว่าเราจะได้เดินตรงไปที่เครื่องบินเลยไหม หรือจะต้องนั่งรถบัสไป รอดูค่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ ไม่รู้เดินไปตรงไหนเนี่ย โอ้ยังไม่ถึงเครื่องบินนะคะ เดินต่อไปเรื่อยๆกันค่ะ ถึงเครื่องบินแล้วนะคะ คิวยาวเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นที่นั่งของพวกเราเดินไปดูซิว่าเป็นยังไง เที่ยวบินนี้นะคะ พวกเรานั่ง Business Class หรือชั้นธุรกิจค่ะ ไปดูนะคะ เบาะที่นั่งเราอยู่ตรงไหนเป็นยังไง ดูเบาะที่นั่งนะคะ เขาจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเบาะเดี่ยว มาเดี่ยวนั่งเดี่ยวนะคะ มาคู่นั่งคู่ แต่พวกเราอยากนั่งริมหน้าต่าง พวกเราก็เลยแยกกันนั่งเดี่ยวนะคะ ดูเบาะที่นั่งเขาหนึ่งสองหนึ่งนะคะ คือหนึ่งแถวมีสี่เบาะ แต่ว่าเขาแยกซ้ายหนึ่งแล้วก็กลางสองแล้วก็ขวาหนึ่งนะคะ พอนั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็มี welcome drink ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น antioxidant นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าเป็นน้ำอะไร เออก็เลยลองลองดื่มไป เขามีนำเสนอเยอะแยะหลายหลากน้ำนะคะ <laughs> ลองชิมดู เดี๋ยวพาสำรวจนะคะ ตรงเบาะนั่งของเอ่อชั้น Business หรือ Business Class หรือชั้นธุรกิจเนี่ยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างของสายการบินซาอุเดียนะคะ มีทีวีจอใหญ่อยู่ด้านหน้าเราเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นวาง วางอาหารวางเครื่องดื่มประมาณนี้นะคะ ดูด้านล่าง ด้านล่างตรงเนี้ยก็จะเป็นที่วางเท้าเวลาเราเอนเบาะลงนอนเป็นเตียงอะนะคะ ตรงนั้นถ้าใครขายาวก็วางเท้าได้ตรงนั้นเลยนะคะ ถัดมาเป็นอะไรอีก โอ้เยอะแยะเลยค่ะอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดหูฟังนะคะ มีน้ำดื่ม มีปุ่มต่างๆให้เลือกสรรนะคะ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ ตรงนี้ใครอยากดูโปรแกรมอะไรก็เลือกเลือกเอานะคะ ในส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะมีผ้าห่ม มีหมอนนะคะ เนี่ยคือเบาะนี่นะคะก็คือปรับเอนนอนได้เหมือนเหมือนเตียงนี่แหละค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนเตียงที่บ้านนะคะ ก็คือเตียงพอนอนได้นั่นแหละค่ะ ดูเข็มขัดนิรภัย <laughs> ในที่อยู่ในเครื่องบินใน Business Class ของเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ดขีดสิบ นี่นะคะ สายการบินซาอุเดีย เหมือนเหมือนเหมือน belt หรือเหมือนเอ่อเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์เลย The same as in the car, yeah. โอเค super <laughs> หลังจากที่เสิร์ฟ welcome drink แล้วก็แจกกระเป๋าแล้วนะคะ ต่อมาก็นี่ค่ะเอ่ออินทผลัมนะคะ เป็นอินทผลัมแห้ง อันนี้เขาบอกเป็นเอ่อของ saudiarabia เลยนะคะ มาแจกค่ะ เอากินเพื่อความโชคดีเพื่อความร่ำรวยนะคะ ตอนนี้เครื่อง เอ่อวิ่งมาตามรันเวย์เรื่อยๆนะคะ แล้วก็กำลังจะทะยานขึ้นฟ้าค่ะ พวกเราคงต้อง bye bye Jeddah Saudiarabia แล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสจะมาเยือนอีก หรือบินผ่านน่านฟ้านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับเบาะนะคะ เบาะที่นั่งสามารถปรับนอนเอนราบได้เลย เนี่ยเห็นจอเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยข้างๆเรานะคะ แตะเลยค่ะ ตรงนี้นี่เขาบอกให้แตะ แล้วก็มาเป็นแบบนี้เลย นี่คือภาพเบาะที่พวกเรานั่งนะคะ แล้วก็ปรับเบาะได้ตามที่เราต้องการ ได้ถึงขนาดว่านอนราบแบบนี้ได้เลยนะคะ ชอบระดับไหนก็ปรับเอาระดับนั้น อุ๊ยทันสมัยมากเลยค่ะ ลองกดตรงนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เบาะก็จะเลื่อนออกไปแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะออกไปตามภาพเลยค่ะ มาประมาณนี้นะคะ เบาะยื่นมาละ ทีนี้ อยากได้แบบไหนก็ปรับเอาสมมติว่าอยากได้ตัวนี้นะคะ อยากให้มันเอนลงเลย เอนนอน นี่ค่ะ เท้าก็จะยาวไปทางโน้น เบาะข้างหลังเราก็เอนลงแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราเอนเบาะลงแบบ นอนราบแล้วนะคะ นี่ค่ะ นอนห่มผ้าละ ฝั่งเนี้ยนอนราบแล้วค่ะ เตรียมเสิร์ฟอาหารนะคะ ผ้าปูโต๊ะมาปูแล้วค่ะ นะคะ ปูโต๊ะ ผ้า กันเปื้อนค่ะ อาหารเช้านี้นะคะ บนเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด สิบ ค่ะ สายการบินซาอุเดียนะคะ ใกล้จะถึงกรุงเทพละ ก็เสิร์ฟอาหารเช้า แต่ตอนนี้เวลาที่กรุงเทพที่เมืองไทยน่าจะประมาณบ่ายโมงกว่าเกือบสองบ่ายสองแล้วนะคะ แต่ในเครื่องบินเขาเสิร์ฟเป็นอาหารเช้า นี่ค่ะ มีผลไม้ ชาเขียว น้ำเปล่า ทางโน้นก็เป็นของหวานขนมปังอะไรประมาณนี้นะคะ อีกจานหนึ่งที่มาก็คือไข่ แล้วก็มีไส้กรอก มี เอ่ออะไรบ้างเนี่ย เขาบอกว่า ปรุงหรือทำตามสไตล์อาหรับิกนะคะ สไตล์ซาอุเดีย นี่ค่ะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ ดูเวลาที่หน้าจอทีวีไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะถึงกรุงเทพแล้วค่ะ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะถึงเมืองไทยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาที่กรุงเทพนี่คือ สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ อีก สามสิบหก นาทีค่ะ จะถึงกรุงเทพ โอ้ยดีใจดีใจ ตอนเครื่องใกล้จะลงแล้วนะคะ ก็ก็นี่ค่ะ เอ่อ ในคลิปนี้เขาก็บอกผู้โดยสารปฏิบัติ ตัวตามแบบนี้แบบนี้นะคะ ใกล้จะถึงกรุงเทพแล้วนะคะ นี่ค่ะ เครื่องบินก็ลดระดับต่ำลงเรื่อยๆค่ะ อีกไม่ถึงห้านาทีนะคะ ก็จะถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ เครื่องบินลดระดับต่ำลงเรื่อยๆนะคะ จนจะถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ น่าจะถึงแล้วนะคะ ลดระดับลงเรื่อยๆค่ะ กำลังจะแตะรันเวย์นะคะ นี่ค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ มองลอดหน้าต่างออกไปนะคะ ลานจอดเครื่องบินค่ะ เครื่องบินจอดเต็มอยู่ด้านโน้นนะคะ ส่วนมากก็เป็นการบินไทย แอร์เอเชีย อยู่ฝั่งนี้ นะคะ ตอนนี้เครื่องบิน ลำที่พวกเรามานี่ก็วิ่งไปตามรันเวย์เรื่อยๆก่อนค่ะ วิ่งช้าๆไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ถึงที่จอดค่ะ เครื่องบินกำลังจะเข้าจอดนะคะ นี่ค่ะ เคลื่อนมาช้าๆเรื่อยๆ ตอนนี้จะเข้าที่จอดแล้วค่ะ เครื่องจอดยังไม่ได้ที่นะคะ นี่ พวกเราก็นั่งรออยู่ ยังไม่ได้ที่จอดนิ่งๆนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ จอดให้ตรง ตรงสะพานนี่ค่ะ หรือว่างวงช้างนะคะ พอเครื่องบินจอดเขาก็จะนำตัวเนี้ยมาประกบที่ประตูเครื่องบิน ให้ผู้โดยสารลงนะคะ พอเครื่องจอดนิ่งแล้ว ตัวนั้นก็จะขยับนะคะ ตอนนี้เครื่องบินจอดนิ่งสงบแล้วนะคะ ดับเครื่องยนต์ละ คงรอประตูเปิดหรือรอไอ้บันไดเชื่อมเนี่ยเข้ามา ให้ผู้โดยสารลงนะคะ พวกเราก็จะเตรียมตัวลงค่ะ ตรวจสอบนะคะว่าลืมอะไรหรือเปล่า เนี่ยอยู่ตรงนี้ไม่มีนะคะ อยู่ในช่องนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ดูข้างล่างค่ะ ก็ไม่มีอะไร นะคะนี้ นี่ ก็ไม่มีนะคะ ไม่ได้ลืมอะไร ไม่มีอะไรนะคะ มาดูด้านนี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่วางอยู่แถวนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่มี ว่างนะคะ คงไม่มีลืมอะไร ลงจากเครื่องมาแล้วค่ะ จะไปที่สายพานรับกระเป๋านะคะ เอ่อ Welcome to Thailand อ๋อดีใจดีใจถึงบ้านแล้วถึงประเทศไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เป็นผู้โดยสารขาเข้า ตรงไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ฝั่งขาเข้าที่พวกเราเดินเข้ามา ตรงนี้นะคะ